อุไรครับขอพระอาจารย์อธิบายกรรมของธรณีสูบและอาการของธรณีสูบคือยังไงครับคือคำว่าอาการของธรณีสูบเนี่ยมันไม่ใช่สูบเพราะว่า แบบแผ่นดินแยกเลยสูบลงไปในหนังหรือในนิทานเขาว่า คำว่าธรณีสูบเนี่ยเมื่อไหร่ที่ท่านถึงถึงชะตากรรมที่ต้องจากไปนะไอ้พวกข้างล่างมันจะดึงท่านลงไปครับ มันจะดึงท่านลงไปสู่อเวจีนะทุกตัว นะครับที่แสดงปรามาสสงฆ์ที่แสดงปรามาสสงฆ์ทำลายพุทธศาสนาเราไม่รู้ว่าการทำลายพุทธศาสนาคืออะไรรู้ไหม คืออย่างนี้ ท่านทำบุญวัดไหนแล้วแต่แต่ท่านยังไม่แก้สัญญาท่านตำหนิสงฆ์เพราะด้วยเหตุของเองไม่พอใจบทเจบุคคล ไม่พอใจเจ้าวาดวัดนั้น แล้วก็จะเชิญคนอื่นอย่าไปทำบุญวัดนั้น เข้าใจไหมครับ อย่างนี้ท่านมีสิทธิ์ธรณีสูบ เขาเรียกการทำลายรัตนตรัย คือคำว่าพระสงฆ์นะครับท่านเกลียดบุคคลอย่าทำบุญกับไอ้เจ้าวาดคนนั้นสิ แต่มึงไปทำบุญกับพระอื่นก็ได้ที่มึงไม่โกรธหรือว่าไปร่วมกุศลไปร่วมสร้างวัดสร้าง โบสถ์สร้างได้ถ้าวัดเราอยู่แค่นั้นก็มึงก็อย่าไปยุ่งกับไอ้ไอ้ตัวนั้น อย่างเงี้ยไม่เป็นไร แต่นี่มึงไปมึงอย่าไปสร้างวัดอย่าไปสร้างเจดีย์นั้น สมมติว่าอย่าไปสร้างอะไรเจดีย์หลวงตาบัวพาหาพรรคพวกเพราะเกลียด เจดีย์เกี่ยวอะไรหลวงตามหาบัว เขาสร้างหลวงตามหาบัว <coughs> หลวงตามหาบัวตายไปแล้วไม่เกี่ยวกัน ก็มึงไม่ชอบ พระปัจจุบัน ยังไม่ชอบข้า ชักจูงคนอย่ามาทำบุญที่นี่เป็นการทำลายศาสนา เป็นการทำลายรัตนตรัยไม่ใช่เป็นผู้มีรัตนตรัย มันไม่ใช่เป็นผู้ที่สำรากความคิดออกมาด้วยความเป็นไตรสรณคม ไตรสรณคมประกอบด้วยพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้ามึงไม่ชอบพระสงฆ์องค์ไหนมึงอย่าไปสนใจพระสงฆ์องค์นั้นแต่ไม่เกี่ยวกับพระธรรม คือไม่เกี่ยวพระสงฆ์นะครับไม่เกี่ยวพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกสาม ไอ้นั้นมันเป็นเจกบุคคลที่มันสมมุติขึ้นมามึงไม่ชอบมึงไม่ชอบกูมึง มึงก็ไม่ต้องมาทำบุญกับกูไม่ต้องมายุ่งอะไรกับกูแต่มึงยังชอบพระนาทียังชอบมึงก็ทำบุญกับเขาไปสิ ใช่ไหมก็ทำบุญสร้างองค์พระองค์สร้างองค์พระไปสินี่มึงเอาองค์พระเป็นกูเลยอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยมึงไม่ได้แก้สัญญาจิตไอ้พวกนี้จะโดนธรณีสูบ คำว่าธรณีสูบคือมึงตายเมื่อไหร่นะครับข้าถามวิญญาณแล้ว ไม่ได้คูนะครับข้าถามจริงๆข้าถามวิญญาณหลายๆลูกมันก็เป็นอย่างนี้มันก็โดนสูบอยู่ที่เนี้ยที่มึงเดินเหยียบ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 มาแค่อยู่มันอยู่ข้างใต้เนี่ย มึงมันเหยียบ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  มันโดนมึงเหยียบตลอดปีตลอดชาติมันเกิดมาทีมึงก็โดนเหยียบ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 อย่างนั้นแหละ ข้าถามแล้วพวกนี้ขึ้นมาไงก็ด้วยการขอขมากรรม โดยการนี้มันวางตัวรอแล้วรออีกข้าวที่ผลผลแผ่กุศลยังรับไม่ได้เลยติดทิฏฐิมัน มันแก้สัญญามันไม่ได้เพราะมันไม่มีรูป แก้จะทำยังไงเขาว่าต้องรอแต่พวกที่รอแล้วมันจนเบ่งบานแล้วก็โอ้ได้รับบุญคนอื่นรับกุศลไปแล้วเกิดสำนึกขึ้นมาได้ก็เข้ามาขอขมากรรมผ่านร่างน้องๆของเรากรีดพวกเปรตทั้งหลายเมื่องานนั้นน่ะ ชุดนั้นก็ทำกุศลผ่านไปผ่านไปเกิดแล้วไอ้ที่ร่างข้างล่างก็ขึ้นมาต่อรออีกไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนขุนน้ำนางนอนเอ๊ะก็ทำกุศลทำสร้างพระใหญ่โตให้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีพระอยู่บนเหนือเศียรของเขาอยู่ที่นั่นแล้วแต่ไอ้พวกนี้พวกไหนอีกอะ อยู่ข้างล่างครับไอ้พวกบนไปแล้วได้รับแสงไปแล้วไอ้นี่ก็มารอหมดนี้ก็มารอถ้าหาผู้มีบุญกุศลมองเห็นในเนี่ยมันจะเป็นห้วงลึกเป็น เขาเรียกว่าเป็นโฮนเป็นหลุมดำลึกไอ้พวกข้างล่างนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับแสงเลยต่อให้พระเจ้าองค์ไหนมาโปรดแสงยังไปไม่ถึงเลยท่าน ไม่มีโอกาสรับแสงแต่พระเจ้าโปรดแวบเดียวก็ได้มันเบื่อเคยมันเคยเคยบอกไอ้ตัวขึ้นมาก่อนจะไปมันถามมันเคยได้รับเนี่ยแวบเดียวพอเห็นปุ๊บโอ้มันแน่นอัดอยู่ข้างใต้นี่ความดำเนี่ยเหมือนดำนั่นคือไม่ใช่ความมืด แต่เป็นอกุศลที่สร้างมันทับถมแล้วมันเหยียดลึกลงไป สุดดิ่ง นะครับแล้วก็ขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นทีละไอ้พวกนี้แหละพอพวกแกจิตใจตกใช่ไหมครับเหมือนพวกมาริพอหรือพวกจิตใจตกต่ำที่มันสำลากกับผู้มีพระคุณพ่อพ่อแม่ผู้แผ่นดินไม่ว่าจะศาสนาไหนนะฮะ ในการทำลายทำลายล้างไอ้พวกนี้จะจะมีโอกาสยึดเกาะเกาะขามึงไปไหนมันก็เกาะไปด้วยเกาะไปเป็นพลวนเลยเนี่ยเกาะไปเป็นพวนเลย นะครับถือว่าเป็นนิทานหลอกเด็กก็ได้ท่านแต่พูดให้ฟังอย่างนี้เนี่ยฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยจับไปเป็นพวนเลย จับไปเป็นพวนเป็นพวนนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ มันจะดึงตัวเองขึ้นมา มันอาศัยแสงสว่างของมันก็คือไอ้ใจเหี้ยๆทั้งหลายเนี่ยนะครับที่บริพาทผู้อื่นโดยเจตนาตนโดย แบบเพ่งโทษผู้อื่นโดยเฉพาะเพ่งโทษพวกองค์กรเพ่งโทษชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกนี้รุนแรงไอ้พวกนี้จะเข้ามาเกาะ ตายเมื่อไหร่มันดึงไปอยู่กับมันเท่านั้นเองถามว่ามันดึงอยู่มันไม่ได้ดึงอยู่มันแต่มันพยายามเหมือนคนที่กำลังว่ายน้ำและจม มันจะเอาตัวเองให้พ้นแต่มันไม่พ้นหรอกพวกนี้ยังพ้นได้ด้วยการยอมรับแล้วก็รับกุศลเท่านั้นเองนะครับ